สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำกระเป๋ารับทรัพย์รับโชคนะคะ ปี 2565 นะคะ ปีนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีนักกษัตริย์อะไรก็ตามนะคะ คุณจะต้องใช้กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์รับโชคนะคะ สีดำเท่านั้นนะคะ ทางสำนักจะดูให้ตามศาสตร์ของแต่ละปีนะคะ ไม่เหมือนเพจอื่นแน่นอนนะคะ ที่จะใช้สี วันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูแบบนั้นไม่ใช่นะคะ ของทางสำนักเรานะคะ จะดูตามศาสตร์ของแต่ละปีนะคะ แล้วก็ดูแล้วก็คือปีนี้จะต้องใช้สีดำเท่านั้นนะคะ ปลุกเสกโดยพ่อปู่ฤาษีหน้าเสือสำนักแม่หมอพิมพ์นะคะ ท่านใดรับไปใช้เฮงปังแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะฝากไว้นะคะ พ่อปู่ท่านสั่งไว้นะคะ ใครที่ได้รับกระเป๋าแล้วนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในช่องซิปนะคะ ช่องซิปนี้นะคะ จะใส่ดอกดาวเรืองไว้นะคะ ดอกดาวเรืองนี้นะคะ จะใส่ไปให้ทุกใบนะคะ ดอกดาวเรืองจะใส่ไปให้ทุกใบเลย ก็คือดอกดาวเรืองนี้นะคะ คุณห้ามทิ้งนะคะ ห้ามนำออกจากกระเป๋าเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเป็นดอกดาวเรืองที่ผ่านพิธีปลุกเสกกระเป๋านะคะ พ่อปู่ฤาษีหน้าเสือนะคะ ท่านได้สั่งไว้ว่า ลูกค้าคนไหนที่รับกระเป๋าไปก็ให้ใส่ดอกดาวเรืองไปให้ด้วย เพื่อเป็นเสริมสิริมงคลนะคะ เสริมสิริมงคล ใครใช้กระเป๋าเฮงๆตุงๆตลอดปี 65 แน่นอนนะคะ เพราะว่าปีนี้พิเศษพิเศษก็คือพ่อปู่ ปลุกเสกรวมแล้วใช่ไหมคะปลุกเสกรวมแล้ว แล้วก็ยังมาลงคาถานะคะ มาลงคาถาให้ทุกใบนะคะ แต่ละใบนะคะ สมมุติตั้งไว้หนึ่งกองนะคะ มี100ใบก็ท่านจะปลุกเสกให้ทีละใบลงคาถาให้ทีละใบนะคะ รับรองว่าปีนี้คุณรับไปใช้เฮงปังแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนกันมาตลอดนะคะ เพราะว่าทางสำนักเราจะมีขายทุกปี จะเปลี่ยนสีไปทุกปีนะคะ ย้ำว่าปี 2565 นี้ กระเป๋ารับทรัพย์รับโชคของผู้หญิง จะต้องเป็นสีดำเท่านั้น และก็จะต้องเป็นของทางสำนักแม่หมอพิมพ์เท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ